สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องการ์ตูนชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ โซนนี้เป็นโซนผลไม้ค่ะ ก็จะมีแตงโม มะม่วง ตรงนี้ก็เป็น ค่ะมีหนามนะ อันนี้ก็มะม่วงเหมือนกัน ตรงนี้ก็คือผลไม้ ทั้งหมดนี้คือผลไม้รวมนะคะตรงนี้กันเลยค่ะ นี่ แล้วก็ลำ พริก มะเขือเทศ นี่ก็เป็นแครอทที่ยังไม่สุกนะคะ แล้วก็ผักฝรั่งค่ะ นี่ก็เป็นหัวหอมค่ะ นี่ก็หัวหอมเหมือนกัน แล้วก็เป็นนี่ค่ะส้ม แล้วก็ชมพู่ ส่วนอันนี้ก็เป็นอะโวคาโด อันนี้เป็นแก้วมังกร ตรงนี้ก็เป็นกล้วย ตรงนี้เป็นสับปะรด ตรงนี้เป็นแตงโม โอ้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ